อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สื่อคาดการณ์เบนเซม่าตายรังเก่าไม่มาอาร์เซนอล เชลซี และแมนยู จุดหมายปลายทางของคาริมเบนเซม่ายอดดาวยิงฝรั่งเศสที่ต้องการย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมมีแววออกที่การกลับรังเก่าโอลิมปิกลียงมากกว่าที่จะมาบรรจบในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งอังกฤษกระพือข่าวจุดหมายปลายทางของคาริมเบนเซม่ายอดดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่ต้องการย้ายออกจากอัลอิติฮัดในโปรลีกซาอุ มีแววการกลับมารังเก่าโอลิมปิกลียงมากกว่าจะมาจบในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็น อาร์เซนอล เชลซี หรือแมนยู เป็นที่เชื่อกันว่าเบนเซม่าวัย 36 ไม่มีความสุขกับการเล่นในซาอุอีกต่อไป หลังย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ รับค่าจ้างอูฟูในระดับตัวท็อปของลีก ว่ากันว่าอยู่ปีละ 172 ล้านปอนด์ในสัญญา 3 ปี หรือเฉลี่ยสัปดาห์ละ 3.3 ล้านปอนด์ ถึงตรงนี้โปรลีกซาอุอยู่ในช่วงพักครึ่งซีซั่น เบนเซม่าลงสนาม 24 นัดซัดไป 15 ประตู เดอะแอตแลนติกรายงานว่าเจ้าของบัลลงดอร์ปี 2022 ต้องการย้ายกลับมาเล่นในลีกยุโรป ภายในตลาดเดือนนี้ที่เหลือเวลาทำการอีกไม่ถึง 1 สัปดาห์สุดท้าย โดยเจ้าตัวมั่นใจว่าคุณภาพฝีเท้าของตนไม่ได้ต่างจากช่วงเวลากับเรอัลมาดริดสามารถเล่นในลีกแถวหน้าของยุโรปได้สบาย อย่างไรก็ตามโอกาสที่เบนเซม่าจะมาร่ายฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกแทบจะไม่มีความเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นกับเชลซีหรือแมนยู แม้กับแมนยูอดีตแอตแลนติกระบุว่าเบนเซม่าสนใจจริง แต่แหล่งข่าวเปิดเผยว่าไม่ได้มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น ขณะเดียวกันฟาบริซิโอ โรมาโน่ยังเอ่ยถึงกรณีเบนเซม่ากับอาร์เซนอลว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ทีมปืนใหญ่ไม่ได้มองเบนเซม่าเป็นทางเลือกแต่อย่างใด เดลแลนติกชี้ว่าเวลานี้ความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเบนเซม่ากลับสู่ต้นสังกัดเก่าอย่างลียง ซึ่งนอกจากจะเป็นทีมที่เจ้าตัวต้องการเซ็นสัญญาด้วยแล้วลียงก็พร้อมเปิดแขนต้อนรับดาวยิงวัย 36 ให้เข้าไปเป็นตัวเลือกในแนวรุก นอกเหนือจากอเล็กซอง ลากาเซต ลายานแชคี เออร์เนส นูอามา หรือคิฟเฟอร์บาน ดาวิรายาย้ายมาเฝ้าเสากับอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาสามารถยึดตัวจริงจากอารอนแรมเดลได้ แต่ก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอยู่บ้าง ในด่านมือหนึ่งของอาร์เซนอลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกยอมรับว่าเขาสามารถปรับตัวกับการเล่นกับทีมใหม่ได้แล้ว หลังจากย้ายมายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อช่วงซัมเมอร์ และโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นที่ยังไม่คงเส้นคงวา ผมคิดว่าคุณต้องการเวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ สโมสรใหม่ สิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆ และต้องการความต้องการใหม่ๆ มันไม่ง่ายเลย แต่ผมคิดว่าผมกำลังค้นหาตัวเอง และตอนนี้ผมก็ค้นพบแล้ว แน่นอนมันทำให้ผมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม ก่อนหน้านี้อาร์เตต้าได้ออกมากล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของรายาหลังจบเกมกับคริสตัลพาเลซว่า เมื่อเราต้องเจอกับทีมที่ลงไปรับต่ำมันเป็นวิธีดีที่สุดที่จะทำได้ โดยดาวิดอ่านเกมอยู่ตลอดปฏิกิริยาของเคซุสและทอสตาก็เช่นกัน รายาทำในสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งทั้งหมดนั่นคือความนิ่งในกรอบเขตโทษเพื่อให้มีการตัดสินใจที่ถูกต้องเกิดขึ้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมแดนกอร์กองกลางดาวรุ่งของทีมให้กับพอร์ตเวลยืมใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ แดนกอร์ได้ลงประเดิมสนามชุดใหญ่ให้กับแมนยูในเกมคาราบาวคัพที่ชนะคริสตัลพาเลซเมื่อเดือนกันยาก่อนลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในฐานะตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามแมตช์ชนะแอสตันวิลล่าวุดวิด3-2 ในวันบ็อกซิ่งเดย์ กองกลางวัย 19 ที่ย้ายจากเบอร์สลีย์มาอยู่ในทีมเยาวชนปีศาจแดงเมื่อปี 2018 มีชื่อลงสนามในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 6 นัดและอีก 3 นัดในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ แมนยูยืนยันว่าการย้ายทีมในสัญญายืมตัวของแดนกอร์ลุล่วงได้ดีและจะอยู่กับพอร์ตเวลจนจบฤดูกาลพร้อมระบุจะติดตามพัฒนาการของเจ้าตัวอย่างต่อเนื่อง สำหรับพอร์ตเวลต้นสังกัดใหม่ของกอเป็นทีมในระดับลีกวันอยู่อันดับ 18 ของตารางและจะลงสนามนัดต่อไปพบกับจ่าฝูงพอร์ตสมัธในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นิโคลสันยืนยันโชลินตันกองกลางจอมบู๊ต้องพักถึงเดือนพฤษภาหลังผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บ โชลินตันได้รับบาดเจ็บต้นขาจากเกมเอฟเอคัพที่บุกชนะซันเดอร์แลนด์ 3-0 เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนต้องเข้ารับการผ่าตัด นิโคลสันยืนยันว่าที่ผ่านมาการผ่าตัดของแข้งบราซิเลียนลุล่วงได้ดีและจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายที่ทำให้พลาดช่วยทีมจนถึงเดือนพฤษภานี้ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการแข่งขัน ทัพสาลิกาจะลงสนามในเดือนพฤษภาคม 3 นัดโดยเฉพาะกับเบรนท์ฟอร์ด ในนัดปิดฤดูกาลในวันที่ 19 พฤษภาคมซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าโชลินตันจะกลับมาช่วยทีมในช่วงนั้นได้หรือไม่ ทั้งนี้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเล่นงานต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นที่ drop ลงจากฤดูกาลที่แล้ว ปัจจุบันรั้งอันดับ 10 ของตารางห่างจากฝูง 19 คะแนนและห่างพื้นที่ท็อป 4 14 คะแนน